บางคนเรียนมานานนะ เรียนตั้งแต่ยังสาวรุ่นรุ่น ตอนนี้รุ่นป้าแล้ว ทำไมบางคนเรียนช้าเรียนยากบางคนเรียนเร็ว มีหลายเงื่อนไข พวกที่เรียนช้านะพวกหนึ่งพวกชอบคิด คิดมาก คิดแต่ว่าทำยังไงจะดีทำยังไงจะถูก ตรงที่คิดนะใจมันฟุ้งซ่าน อีกพวกหนึ่งที่ช้านะพวกติดเพ่ง เพ่งจ้องนิ่งๆอยู่ ติดเพ่งอยู่กี่ปีมันก็อยู่แค่นั้นแหละ ส่วนพวกช่างคิดนะมันก็ฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆนะ พวกติดเพ่ง มีโอกาสไปสุคติ เพราะจิตมันนิ่งๆพอจะไปเป็นพรหมได้ นะ พวกคิดมากฟุ้งซ่าน ไม่ค่อยดีอ่ะ จิตฟุ้งซ่านจิตมีโมหะ ถ้าจะสรุปจริงๆก็คือ ตึงไปกับหย่อนไปเท่านั้น มันไม่เข้าทางสายกลางสักที หย่อนไป หลงโลกไปเลยนี่หย่อนสุดขีดนะ พวกหนึ่งก็พวกคิดค้นคว้าพิจารณาอยู่นั่นแหละคิดคิดคิดไปเรื่อย ไม่หยุดคิด แทนที่จะรู้สภาวะนะก็ไปพยายามคิดว่ามันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ทั้งๆที่สภาวะธรรมนะมันแสดงอยู่ต่อหน้าต่อตาเห็นอยู่ทนโทษนี่เองใครๆก็เห็นได้ อย่างความสุข ใครๆก็รู้จัก ในใจเรามีความสุขขึ้นมาอย่างเงี้ย ใครๆก็รู้จักเวลาใจมีความสุขนะ ไม่เห็นต้องคิดอะไรมากเลยมันมีความสุขก็รู้ว่ามีความสุข รู้ไปที่ตัวสภาวะนะ แต่รู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นคือจิตที่ไม่ไหลเข้าไปอยู่แช่กับตัวสภาวะ เห็นสภาวะอยู่นั้นจิตแยกเป็นคนดูแยกรูปแยกนามแยกธาตุแยกขันธ์ออกมา เห็นสภาวะมันทำงานไป พี่เห็นนะความสุขมันผุดขึ้นมานะ เราไม่ได้เจตนาให้มีความสุขความสุขมันผุดขึ้นมาได้เอง มันอยู่ชั่วคราวแล้วมันก็ดับไป เนี่ยความจริงมันก็แสดงตัวอยู่ตลอดเวลา ของจริงมันก็มีอยู่นะ สิ่งที่เรียกว่าของจริงคือปรมัตถธรรม ปรมัตถธรรมฟังแล้วน่ากลัวจริงๆก็คือรูปนามคือกายคือใจนี่เองเป็นของจริงมีอยู่จริง นะ ความจริงก็มีอยู่ ถ้าเราเห็นของจริงได้ความจริงก็อยู่กับของจริง อย่างร่างกายเนี่ย มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ มันเป็นแค่วัตถุธาตุที่เรายืมโลกมาใช้ถึงจุดหนึ่งก็ต้องคืนโลกไป นี่ตรงที่เห็นว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริง อันนี้เรียกว่าความจริง ความจริงนี่แสดงอยู่ที่ของจริงคือตัวรูปธรรม กับตัวนามธรรม นามธรรมอย่างความสุขเนี่ย ความสุขมันผุดขึ้นมาเราก็มีหน้าที่รู้ว่ามีความสุขผุดขึ้นมานะ อย่างพอความสุขผุดขึ้นมาตัวที่ไปรู้เนี่ยเรียกว่าสติ สติเป็นตัวรู้ทันสภาวะนะ งั้นอย่างเวลาใจเรามีความสุขขึ้นมาเรารู้ว่ามีความสุขเรามีสติแล้วรู้ตัวสภาวะละ ต่อไปก็ดูความจริงนะ ตัวความสุขเนี่ยเป็นของจริงเป็นสภาวะธรรมเป็นปรมัตถธรรม เห็นตัวปรมัตถธรรมของรูปนามแล้วต่อไปก็เห็น ความจริงนะความจริงอย่างความสุขเนี่ยไม่เที่ยง อยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไป ความสุขมาเองความสุขไปเองเราไม่ได้เลือกเราไม่ได้สั่งเราสั่งไม่ได้อันนี้เรียกว่าเห็นอนัตตา เนี่ยคือความจริง นะของไม่ง่ายๆแค่เนี้ย นะ งั้นไม่ใช่ว่านั่งคิดนะว่าภาวนาจะทำยังไงทำยังไงจะดีทำยังไงจะถูกทำไงจะบรรลุมรรคผล นะ คิดอีกช็อตหนึ่งทำไมคนอื่นเขาทำได้เราไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยไปกันใหญ่เลยนะยืดเยื้อยาวนานไปเลย แทนที่จะไปหลงอยู่ในโลกของความคิดนะ มาคอยรู้สภาวะธรรม นะมารู้ของจริง มีความสุขเกิดขึ้นรู้ว่ามีความสุขมีความทุกข์เกิดขึ้นรู้ว่ามีความทุกข์ มีความเฉยเฉยไม่สุขไม่ทุกข์เกิดขึ้นก็รู้ว่าไม่สุขไม่ทุกข์เฉยเฉยนะ จิตเป็นกุศลมีกุศลเกิดขึ้นโลภโกรธหลงอันนี้ก็เป็นปรมัตถธรรมเป็นของจริงเป็นนามธรรม ความโลภความโกรธความหลงก็เป็นธรรมะนะ แต่เป็นธรรมะฝ่ายชั่ว มันผุดขึ้นมา เราก็คอยรู้คอยดูไปเห็นของจริงคือเห็นความโกรธผุดขึ้นมา แล้วก็ดูไปเรื่อยแล้วก็จะเห็นความจริง ความจริงก็คือความโกรธก็ไม่เที่ยง นะความโกรธก็ห้ามมันไม่ได้เจตนาไม่โกรธมันยังโกรธนะควบคุมไม่ได้บังคับไม่ได้เรียกว่าอนัตตา งั้นเห็น ของจริงนะดูเรียนกรรมฐานเรียนจากของจริงอะไรที่ไม่ใช่ของจริง เรื่องราวที่คิดไม่ใช่ของจริง นะ อย่างสมมติคิดว่าเราเป็นนางงามจักรวาล เพิ่งประกวดชนะปีนี้แหละ ปีนี้อายุตั้ง40แล้วนะประกวด เนี่ยคิดได้ไหมคิดได้ แต่มันไม่ใช่ของจริงนะ ของจริงก็คือสิ่งที่เรียกว่ารูปธรรมนามธรรมนะ ความคิดไม่ใช่ของจริง เพราะฉะนั้นความคิดไม่มีความจริงให้ดูนะไม่มีไตรลักษณ์ รูปธรรมนามธรรมนี่เป็นของจริง มีไตรลักษณ์ให้ดูมีความจริงให้ดูนะ นี่นักปฏิบัติส่วนหนึ่งนะไปหลงอยู่ในโลกของความคิดไม่เลิก คิดโน่นคิดนี่ไปอยากหาความจริงจากการคิด ซึ่งมันไม่มี ต้องหาความจริงจากของจริงคือสภาวะธรรม รู้อยู่ที่รูปรู้อยู่ที่นาม อย่างเรานั่งอยู่เนี่ยรู้สึกไปร่างกายมันนั่งนะหรือหายใจอยู่รู้สึกไปร่างกายมันหายใจ มีสติรู้ว่าร่างกายหายใจเนี่ยรู้ ของจริงแล้วร่างกายเนี่ยรูปธรรมเนี่ยเป็นของจริงไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะ ดูไปเรื่อยๆเนี่ยเราเห็นนะร่างกายที่หายใจออกก็อยู่ชั่วคราวร่างกายที่หายใจเข้าก็อยู่ชั่วคราว ตรงนี้เราเห็นอนิจจังเห็นความจริงของร่างกายแล้วว่ามันเป็นอนิจจัง หรือเราดูร่างกายนะมันยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถสี่ อิริยาบถสี่เนี่ย ยืนนานๆก็ทุกข์นะนั่งนานๆก็ทุกข์เดินนานๆก็ทุกข์นอนนานๆก็ทุกข์ เราต้องเปลี่ยนอิริยาบถเพื่อหนีความทุกข์ไปเรื่อยๆการที่เรามีสติคอยรู้อิริยาบถนะ เราจะเห็นเลยว่าทุกๆอิริยาบถเนี่ยล้วนแต่ถูกความทุกข์บีบคั้นเนี่ยเราเห็นตัวทุกข์มันบีบคั้น ทุกข์ตัวนี้แปลว่าความบีบคั้นนะทุกขลักษณะคือมันบีบคั้น ไม่ใช่ ทุกขเวทนาทุกข์ทรมาน แต่ว่าในร่างกายเราเนี่ยมันทุกข์ทรมานด้วย มันถูกบีบคั้นด้วย อย่างเรานั่งอยู่เนี่ยร่างกายที่นั่งอยู่เนี่ยกำลังถูกบีบคั้นให้ต้องเปลี่ยนอิริยาบถ ร่างกายที่นอนอยู่ก็ต้องถูกบีบคั้นให้เปลี่ยนอิริยาบถนะ งั้นเวลาเราดูอิริยาบถสี่เนี่ยตัวที่เด่นนะคือตัวทุกขังทุกขตา เวลารู้ ลมหายใจเนี่ยตัวที่เด่นนะ คืออนิจจตาความไม่เที่ยง อิริยาบถสี่เนี่ยจะดูตัวทุกข์ได้ชัดนะ แล้วถ้าเราดูร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งดูภาพรวมของร่างกายเวลาร่างกายเคลื่อนไหวเนี่ยมันเคลื่อนไหวทีหนึ่งตั้งหลายแห่งในร่างกายเราหลายส่วนพร้อมๆกันจะไปดูนิ้วกระดิกเนี่ยตรงนี้ก็ลืมดู งั้นเวลาดูสัมปชัญญะนะมีสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมเลย ร่างกายเคลื่อนไหวก็รู้สึกร่างกายหยุดนิ่งก็รู้สึก ตัวนี้เราจะเห็นว่าร่างกายทั้งตัวเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราหรอกมันเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง งั้นสัมปชัญญะบัพพะในกายานุปัสสนาเนี่ยสิ่งที่ดูได้ง่ายนะคืออนัตตา อนัตตา ลมหายใจเนี่ยจะสะท้อนจะแสดงความจริง ในแง่มุมของอนิจจังได้ง่าย อิริยาบถจะแสดงแง่มุมความจริงในแง่ทุกขังนะ สัมปชัญญะความเคลื่อนไหวความหยุดนิ่งเนี่ยจะแสดง ความจริง ในแง่ของอนัตตาได้ง่ายนะ นี่ความสุขความทุกข์ล่ะ นะความสุขความทุกข์เนี่ยเกิดแก่ใจนะแต่ถ้าสุขทุกข์กับกายเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งนะ หลวงพ่อไม่แนะนำหรอกการดูสุขทุกข์ของกายเนี่ย จะดูได้ดีต้องทรงฌาน งั้นอย่างสายท่านโกเอนกา ฆราวาสพม่านะ ก่อนที่เขาจะมาดูเวทนาเนี่ยเขาให้ทำอานาปานสติอยู่ก่อนเขาก็โอเคนะ ในหลักของมันถูก นะส่วนคนจะทำถูกหรือทำไหวหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ยากอยู่ นะจะต้องเข้าสมาธิให้ได้นะ จิตทรงสมาธิแล้วก็ดูเวทนาในกาย ดูกันโต้รุ่งหามรุ่งหามค่ำอะไรเงี้ยนะถูกทรมานมาก ถ้าจิตไม่ทรงฌานดูไม่ไหว แต่เวทนาที่ดูง่ายคือเวทนาทางใจ ไม่ต้องทรงฌานหรอก ในใจเราเดี๋ยวก็สุขในใจเราเดี๋ยวก็ทุกข์ ความสุขความทุกข์ในใจเนี่ยเป็นสภาวะธรรมเป็นของจริง แล้วมันมีความจริงยังไง สุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงนี่คือความจริงของมัน สุขก็สั่งไม่ได้บังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้นะทุกข์ก็บังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้สั่งไม่ได้เหมือนกันนี่คืออนัตตานะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียกว่าความจริงก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตานะสิ่งที่เรียกว่าของจริงก็คือรูปธรรมนามธรรม นะ เราจะต้องรู้มีสติรู้รูปธรรมนามธรรมไป นะแล้วก็ดูไปจนกระทั่งเห็นความจริง เห็นรูปธรรมนามธรรมนะแสดงอนิจจังทุกขังอนัตตา ตัวนามธรรมเนี่ยจะแสดงอนิจจังกับอนัตตาง่ายนะดูง่าย อย่างจิตเนี่ยแสดงความไม่เที่ยงได้ง่ายเพราะว่าจิตนี่เกิดดับรวดเร็วมากเลย นะเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยววิ่งไปทางตาวิ่งไปทางหูวิ่งทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว งั้นตัวจิตเนี่ยแสดงอนิจจังได้เร็วกว่ากายอีกนะ ร่างกายเนี่ยดูอนิจจังยาก นะแต่ว่าจิตเนี่ยดูอนิจจังง่ายกว่าเพราะว่ามันเร็วนะ แล้วก็นามธรรมเนี่ยตัวที่ดูง่ายนะคืออนัตตา ง่ายอีกตัวหนึ่งนอกจากอนิจจังก็อนัตตาดูง่าย นะ เราสั่งไม่ได้สั่งว่าไม่โกรธนะมันก็จะโกรธนะสั่งว่าไม่รักมันก็จะรักนะ สั่งให้ชอบคนนี้มันก็เกลียดอะไรเงี้ยสั่งไม่ได้สักอย่างนะ เนี่ยดูความจริงไป นะดูจนเห็นความจริงดูของจริงจนเห็นความจริงก็แค่นี้แหละมันจะยากอะไรนักหนา นี่พวกเราแทนที่จะรู้ของจริงนะคือรู้กายรู้ใจก็มัวแต่ไปคิด ความคิดไม่ใช่ของจริงความคิดไม่ใช่ปรมัตถธรรม นะ ความคิดไม่มีสภาวะรองรับ ไม่มีลักษณะเฉพาะเลย ที่จะจับต้องได้ ความโกรธมี ลักษณะเฉพาะของมันใช่ไหมความคิดเลอะเทอะเปรอะเปื้อน จับอะไรไม่ได้แน่นอน ให้ดู สิ่งที่เป็นจริงนะสิ่งที่มีจริง เพื่อจะได้เห็นความจริงสิ่งที่มีจริงคือกายกับใจ นะ นี้เราจะเห็นความจริงได้เราต้องไม่เพ่ง พวกเผลอเนี่ย คือพวกลืมดูของจริง คือลืมกายลืมใจพวกเผลอนะ ส่วนพวกเพ่งเนี่ย ไม่สามารถจะเห็นความจริงได้ นะดูที่กายได้ดูที่ใจได้แต่ไม่เห็นความจริงของกายของใจเพราะไปเพ่งจ้องให้มันนิ่ง อย่างเพ่งอยู่ที่ร่างกายเพ่ง เพ่งจนกระทั่งหมดความรู้สึกเลยก็มีนะ ร่างกายหายไปเลยนะแล้วจะไปเห็นกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาได้ไงนะ หรือจะเห็นจิตไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาได้ไงมันบังคับเอาทั้งนั้น บังคับกายนะก็ไม่เห็นความจริงของกายบังคับจิตก็ไม่เห็นความจริงของจิตพวกเพ่งเนี่ยคือพวกบังคับกายบังคับใจนะ แต่พวกนี้ถือว่าสูงกว่าพวกเผลอนะ พวกเผลอเนี่ยไม่เห็นกระทั่งสภาวะไม่เห็น กายไม่เห็นใจลืมกายลืมใจ เพราะฉะนั้นคุณภาพต่ำกว่านะ ระหว่างเผลอกับเพ่งเนี่ยเพ่งมีโอกาสไปสุคติ เผลอไปทุคติ นะเผลอจะไปทุคติแต่เพ่ง มีโอกาสไปสุคติได้ อย่างพวกที่ดูท้องพองยุบนะเห็นท้องพองเห็นท้องยุบ เห็นรูปธรรมนะรูปธรรมเป็นของจริง แต่ว่าจิตมันเพ่งมันนิ่งอยู่เฉยๆนะจิตจะมองไตรลักษณ์ไม่ได้ ก็จะไม่เห็นความจริง งั้นเรามีสตินะ รู้ของจริงคือรู้รูปนามกายใจ นะมีปัญญาเนี่ยเห็นไตรลักษณ์ของรูปนามกายใจเห็นความจริงของกายของใจเนี่ยคือการปฏิบัติ นะ ถ้าเผลอก็หลงไปอยู่ในความคิด ลืมกายลืมใจไม่เห็นสภาวะไม่เห็นของจริงนะถ้าเผลอเนี่ยไม่เห็นของจริงเลย เพราะไปอยู่กับของไม่จริงคือความคิดเรื่องราวที่คิดไม่ใช่ของจริง นะ แต่ถ้าเพ่งเนี่ยจะไม่เห็นความจริง อย่างเราเพ่งจิตจนนิ่งเนี่ยนะเพ่งจนนิ่งอยู่งั้นสว่างว่างมีแต่ความสุขเพ่งอยู่งั้นเป็นปีอยู่ได้ไหมอยู่ได้ อย่าว่าแต่ปีหนึ่งเลยกัปหนึ่งนะหรือ 80,000 กัปเนี่ยอยู่ได้ไม่ใช่อยู่ไม่ได้นะสูงสุดอยู่ที่ 80,000 กัป พวกที่เพ่งเก่งๆนะ ของเราเพ่งเก่งๆก็อยู่ได้ไม่เกิน7 วันนะเพราะในภูมิของเราเนี่ยในกามาวจรภูมิเนี่ยจิตมันร่อนเร่อยู่ เพราะงั้นมันไม่นิ่งนานนะ ถ้าทรงฌานจริงๆนะถอยออกจากฌานแล้วไม่ทำฌานซ้ำลงไปนะ ก็สงบอยู่ไม่เกิน7 วันเหลือก็เสื่อม แต่ถ้าไปอยู่พรหมโลกนะเป็นอรูปพรหมชั้นสูงนะ เพ่งทีหนึ่งสงบอยู่ได้ 80,000 กัป นาน เสียเวลามาก เวลาไปเพ่งอยู่นะ จิตเนี่ย ซึ่งมันเป็นของไม่เที่ยง มันจะรู้สึกว่าเที่ยง นะ จิตซึ่งมันเป็นตัวทุกข์จะรู้สึกว่ามันสุขนะถ้าเราเพ่งในระดับฌานเนี่ย จิตซึ่งเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้เรารู้สึกว่าบังคับได้เราคุมมันอยู่ได้เป็นปีเลยอย่างเงี้ยนะ กลายเป็นกูเก่งนะ เพราะงั้นนักเพ่งเนี่ย มีปัญญาไหมมีเหมือนกันนะ แต่ปัญญามักจะเป็นมิจฉาทิฏฐิได้ง่ายๆเลยพวกที่ไปเป็นพรหมนะ จะเห็นว่าของไม่เที่ยงเห็นว่าเที่ยง ของเป็นทุกข์เห็นว่าเป็นสุขนะของไม่ใช่ตัวเราบังคับไม่ได้ก็คิดว่าเป็นตัวเราบังคับได้ เพราะฉะนั้นพวกฤาษีชีไพรนะเขาทำสมาธิไปเรื่อยๆนะสุดท้ายเขาเลยคิดว่าเขาพบอาตมัน อาตมันก็คืออัตตา อัตตาตัวนี้เป็นของเที่ยงเป็นของสุขนะ เป็นของบังคับได้ควบคุมได้อยู่ในอำนาจนะ งั้นแทนที่ภาวนาแล้วจะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะถ้าไปเพ่งเอาเนี่ย จะเห็นนิจจังสุขขังอัตตา นิจจังสุขขังอัตตาไม่ใช่ของจริงไม่ใช่ความจริงด้วยนะ มันไม่ใช่ความจริงแต่ทำไมมันมีอยู่ได้มันมีอยู่ได้แต่มันก็อยู่ได้ชั่วคราวอยู่ดี ถึงจะอยู่ 80,000 กัปสุดท้ายพรหมนั้นก็ตาย นะ สุดท้ายก็ต้องตาย นี่พวกที่ไปเป็นพรหมนานๆนะพอกลับมาเกิดแล้วระลึกชาติได้เนี่ยมักจะเป็นมิจฉาทิฏฐิ นะ อย่างบางคนเข้าเป็นพรหมลูกฟักนะ หลุดจากพรหมลูกฟักมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเข้าฌาน มันเคยเข้าฌานมาชำนาญแล้วมันเข้าเก่งมากเลยปุ๊บเดียวก็ได้อีกแล้วแล้วระลึกชาติไป ชาติก่อนนี้ไม่มี ชาติก่อนนี้ไม่มีเพราะอะไร มันเป็นพรหมลูกฟักไม่มีจิตใจ นะมีแต่วัตถุคือร่างกายนั่งซื่อบื้ออยู่ ระลึกไปว่าเฮ้ยชาติก่อนไม่มีนะแต่ชาตินี้มี แสดงว่าการเกิดเนี่ยไม่มีเหตุอยู่ๆก็เกิดขึ้นลอยๆเลยนี่ก็เป็นมิจฉาทิฏฐินะ มิจฉาทิฏฐิเนี่ยพวกเข้าฌานเก่งๆเนี่ยจะได้มิจฉาทิฏฐิติดตัวมาเยอะเลยนะ หรือพวกหนึ่งก็เห็นว่า จิตเที่ยง จิตนี้เป็นของเที่ยงระลึกไปโอ้อยู่นานนะนาน หรือคิดว่าตัวเองเป็นสยัมภู นะ สยัมภูคือเกิดเอง นะเกิดขึ้นมาเองไม่มีใครทำให้เราเกิดเลยเพราะเราลึกไปนี่นะคนอื่นเกิดทีหลังเราหมดเลย เราลึกไปตั้ง 80,000 กัปนะเราเกิดก่อนเขาหมดเลย นี่พวกนี้จะสะสมมิจฉาทิฏฐิไว้ เพราะฉะนั้นเราภาวนานะต้องเห็นของจริงคือกายใจอย่าไปหลงอยู่ในความคิดแล้วก็อย่าไปเพ่งกายเพ่งใจให้นิ่ง เราถึงจะเห็นความจริงของกายของใจว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มีไหม รูปธรรมนามธรรมที่เที่ยง เป็นเทวดาตายไหม ตายเป็นพรหมตายไหมตาย นะ ดูใครเคยดูหนังแขกมั่งหนังอินเดีย เทพเจ้าอ่ะพระอิศวรพระนารายณ์อะไรเงี้ยไหม มีจุติมีอุบัติมีทุกข์ไหม พระอิศวรมีทุกข์ไหม ศิวะมีทุกข์ไหมทุกข์ พระอุมาทุกข์ไหมนะปารพตีก็ทุกข์ไหม พระลักษมีก็ทุกข์บางทีถูก อสูรจับมาไปอยู่ในบาดาลอะไรเงี้ย นี่ยังไม่พ้นหรอก มีรูปธรรมมีนามธรรมอยู่นะ ก็ไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวง นะ ถึงจะมีฤทธิ์มีอำนาจมากนะก็หนีจากทุกข์ไม่ได้ นะ เราลองไปดูหนังแขกดูนะจะเห็นเลย เคยดูไหม ท่านเหล่านั้นไม่ใช่เลวนะ ท่านก็เป็นคนดี นะมีความดีงาม นะแต่ดีของท่านนะยังไม่เที่ยง สุขของท่านมันยังไม่เที่ยงยังแปรปรวนได้อยู่ นี่ปรมาตมันนะหนีทุกข์ยังไม่พ้น งั้นเราฝึกนะ รู้ของจริง จนเห็นความจริง ของจริงคือกายกับใจ ถ้าหลงเมื่อไหร่ก็ไม่เห็นกายเห็นใจลืมกายลืมใจไป เวลาใจลอยมีกายลืมกายมีใจลืมใจ เวลาใจลอยไปหลงไป เวลานั่งเพ่งนั่งจ้อง สมาธิไม่ถูกเป็นสมาธิเพ่งจ้อง จะไม่เห็นความจริง ไม่เห็นไตรลักษณ์เวลาเราเพ่งจิตเนี่ย มันจะว่างมันจะนิ่ง หลวงพ่อเคยเป็น เคยเจอวิปัสสนูครั้งหนึ่ง ปีกว่าๆภาวนาไปแล้วเห็นกิเลสมันผุดขึ้นมาดูไปที่กิเลสนะกิเลสมันหนี เคลื่อนออกไปอยู่ข้างนอกไปอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย นะ เราก็จิตเราก็เคลื่อนตามมันไปดูแบบกระชั้นชิดไม่ให้คลาดสายตา จิตไหลออกไปแล้วไม่เห็นว่าจิตไหลออกไปนะแล้วมันดับกิเลสดับปั๊บไป เราก็คิดว่าจิตอยู่ที่ฐาน นะเพราะเราไม่เห็นตอนที่มันเคลื่อน นะจิตส่งออกนอกไปแล้ว พอกิเลสดับไปแล้วไปเจออะไร เจอว่าง นะว่างมันมาคั่นความวุ่นวาย ความวุ่นวายดับมันก็ว่าง แล้วก็อยู่ที่ว่างนั้น อยู่อย่างนั้นนะเป็นปีเลย ตรงนี้มันเที่ยง นะคงที่อยู่อย่างเงี้ย ดูไม่เสื่อมเลย ตรงนี้มีแต่ความสุขมีความสุขมีความสงบ เบิกบานอิ่มเอิบอยู่ ตรงนี้เราฝึกได้เราบังคับได้ เนี่ยพอเห็นอย่างนี้นะเฉลียวใจขึ้นมา เฮ้ยพระพุทธเจ้าบอกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ทำไมเราไปเจอนิจจังสุขขังอัตตาดีนะเนี่ยที่เคยฟังธรรมะ นะเคยฟังธรรมะอ่านธรรมะของพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ย เลยเฉลียวใจว่าที่ทำอยู่ไม่ถูกละ แต่มันผิดตรงไหน มองไม่ออกว่ามันผิดตรงไหน พอดีขึ้นไป กราบหลวงปู่เทศนะแล้วแวะไปหาหลวงตามหาบัวได้ไปถามท่าน ท่านบอกว่ามันดูไม่ถึงจิตละ ให้บริกรรม พอบริกรรม พุทโธพุทโธนะจิตไม่ชอบบริกรรมเฉยๆอึดอัดพออึดอัดไม่เอากลับมาหายใจ เราถนัดหายใจเข้าพุทหายใจออกโธมากกว่าก็หายใจไปพุทโธไป จิตก็สงบพอจิตสงบนะแทบเขกบาลตัวเองเลยจิตเข้าฐานนะ ที่แท้1 ปีกว่าๆเนี้ยจิตไม่เข้าฐาน จิตไปอยู่ว่างๆอยู่ข้างนอกนะ แทนที่จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะมันเห็นนิจจังสุขขังอัตตา ดีว่าเคยได้อ่านได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้านะไม่งั้นหลงผิดไป คิดว่าเราเป็นสยมภูขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะเนี่ยเป็นปรมาตมันอีกคนหนึ่ง เสร็จแล้วก็เวียนว่ายตายเกิดไปอีก พอไหวไหม รู้เรื่องเปล่า วันนี้เทศเวอร์ชั่นง่าย บางวันก็เทศยาก วันนี้เทศแบบเอาใจตลาดหน่อย ตลาดระดับล่าง ทำอะไรบ้าง นะ ดู ของจริงคือกายกับใจไม่ใช่หลงอยู่ในโลกของความคิด แล้วอย่าไปเพ่งกายเพ่งใจให้นิ่ง เราจะได้เห็นว่ากายเนี่ยตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์จิตใจก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ ถ้าเราเห็นความจริงมากๆเข้าแล้วต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น เพราะเห็นตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่ายเพราะเบื่อหน่ายจึงคลายความยึดถือ เพราะคลายความยึดถือจึงหลุดพ้นเพราะหลุดพ้นจึงรู้ว่าหลุดพ้นแล้วนะ ที่สุดแห่งทุกข์ก็อยู่ตรงที่จิตมันปล่อยวางรูปธรรมนามธรรมได้ เพราะมันเห็นความจริง ของรูปธรรมนามธรรม มันลึกซึ้งนะแต่สุดท้ายมันจะเห็นนะนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไป นะ ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะไม่เที่ยง ทุกข์เพราะถูกบีบคั้น ทุกข์เพราะควบคุมบังคับไม่ได้ ไตรลักษณ์นั่นนะมันแสดงให้เห็นตัวทุกข์ ไปฝึกเอานะ ทานข้าวไปนิมนต์นะครับ